สวัสดีคร
สวัสดีคัรับสวัสดีครับ
บ วันนี้แคมป์ไหนดี เรามากางเต็นท์กันที่
อ่า
Sky สามหกศูนย์ นะครับ
ครับ
ก็เดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันว่าแคมป์หน้าร้อนเนี่ย เราจะต้องเตรียมตัวกันยังไงบ้าง วันนี้เรามาจัดครบเซตกันเลย
อืม จริงๆอ่ะเรามาถึงตั้งแต่ตอนประมาณบ่ายๆแล้ว
เออเที่ยงๆบ่าย
เออ เรากางเต็นท์เสร็จแล้วมันร้อนมาก
ๆอืม
เราก็เลยแบบไม่สามารถที่จะลุกขึ้นมากาง tarp ได้
อืม
เราก็รอให้อุณหภูมิมันลดนิดนึง
เออ ตอนนี้ก็ประมาณสี่โมงเย็นแล้ว
เออ เดี๋ยวก่อนอื่นเราไปกาง tarp
โอเคไป
ไป มาถึงเรื่องอุณหภูมินะครับ ตอนที่เรามากางเต็นท์เนี่ย อุณหภูมิภายนอกนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ สามสิบ องศา ตัวเต็นท์ที่ไม่ได้ติดแอร์เนี่ย อุณหภูมิจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่ ถึง สามสิบห้า องศาเลย ก็ส่วนที่ติดแอร์เนี่ย อุณหภูมิจะอยู่ประมาณ ยี่สิบแปด องศานะครับ ก็ถือว่าอยู่ได้แต่ไม่ได้เย็นนะ แบบพอแบบไม่เหงื่อแตกเนาะ เต็นท์ที่ไม่ได้ติดแอร์เนี่ยจะแบบโอ้โห ค่อนข้างร้อนเลยนะครับ เหงื่อแตกเลยแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าหลังจากผ่านไป สอง ชั่วโมงเนี่ย อุณหภูมิในเต็นท์ทั้งสองแบบเป็นยังไงบ้างนะครับ ไปกันเลย
มา เดี๋ยวเราจะมาดูว่าอยู่หน้าร้อนแล้วมันอยู่กันยังไง
เออ เพราะว่าทีแรกเราเกริ่นมาแล้วใช่ไหม
เออ
เรา เรา เรากางเต็นท์ไปแล้ว แล้วก็เราวัดอุณหภูมิไปแล้ว
กางเต็นท์ อ่า
แต่ทีนี้ตอนนี้กี่โมงแล้ว
ตอนนี้ห้าโมงครึ่งเออ
ครับครึ่งครับก็ผ่านมาสองชั่วโมงแล้ว
เออ
สองชั่วโมงแล้วเดี๋ยวเราไปอัปเดตว่าในเต็นท์เป็นยังไงตอนนี้
เออ แต่ว่าต้องเกริ่นก่อนเต็นท์นี้คือไม่ได้เปิดแอร์
เออเราทดสอบ
เราจะ เราจะเปรียบเทียบกันระหว่างเต็นท์ที่ไม่ได้เปิดแอร์อุณหภูมิข้างในเป็นยังไง
อืม
กับเต็นท์ที่เปิดแอร์ของ Hisense เนี่ย
อืม
อุณหภูมิข้างในมันจะเย็นอยู่ไหม
เต็นท์รุ่นเดียวกันเลยเต็นท์รุ่นเดียวกันเลย
เต็นท์รุ่นเดียวกัน โอเค มา ระวังธรณีด้วยนะครับมันจะ
เราปิดประตู
เออพี่กะแบบไม่เปิดอะไรเลยอะ
อืม
โอเค
ตอนนี้ยี่สิบแปดจุดห้าในเต็นท์
โอ้ก็ไม่ได้ร้อนมากเพราะตอนนี้มันประมาณห้าโมงครึ่ง
ไม่ร้อนไม่ร้อน ตอนนี้ข้างนอกอ่ะ ข้างนอกยี่สิบเก้า อ่าแต่ว่าเดี๋ยวเรามีที่วัด
เออมีว่า
เออมีที่วัด
อืม
จากเครื่องเลยว่าข้างนอกเท่าไหร่
อืม
อ่าในเต็นท์ยี่สิบแปดจุดห้านะ
อืม
อ่าห้าโมงครึ่งนะเออนี้ตัวเดียวเลยอยู่เดี๋ยวเราไปดูอีกเต็นท์หนึ่ง
ไป
ว่า
ที่ set up แล้วเรียบร้อยเปิดแล้วเรียบร้อย
แอร์เป็นยังไงผ่านไปสองชั่วโมง
เออ
โอเค
อุ้ย อยู่ข้างนอกแล้วจับแล้วก็เย็นแล้วอ่ะ
เย็นจริง
เออไม่เข้าแล้วมันเย็นอยู่แล้ว
เย็นจริง <laughs> เข้านิดนึง อันนี้ก็จะปิดทึบหมดอ่าเพราะว่า
เพราะว่าถ้าอยากจะเย็นเจี๊ยบๆมันต้องปิดอย่างนี้แหละ
อืม
อืมโอเค เชิญ
ระวังธรณีประตู อุ้ย โอ้โห หนาว
อ๋อ
หนาว
ไอเขาใส่เท้า
มีไฟชีตมีไฟชีตตอนนี้หน้าเครื่อง หน้าเครื่องบอกว่าสิบเก้าองศา
อืม
โอ้สบาย
เย็นมาก
แค่มี Hisense เอาจริง
เหมือนเหมือนอยู่บ้านอ่ะ
มันอยู่บ้าน
อืม
หน้าร้อนเราก็มาแคมป์ได้ไม่ต้องไม่ต้องซีเรียสเลย
อ่ะเราลองดูดูที่วัดอะว่าอุณหภูมิข้างในมันเท่าไหร่
อ่ะ อันนี้คือ ข้างในเนี่ยเขาบอกว่า ยี่สิบสองจุดเก้า นะ
อืม
อ่าส่วนข้างนอกอยู่ที่ ยี่สิบห้า อืมเมื่อกี้ก็ในเต็นท์นั้นมันเป็น ยี่สิบแปด เนาะก็ก็ make sense อยู่
ถ้ามาแคมป์หน้าร้อนเนี่ย
อ่า
แค่มีพัดลมกับแอร์เนี่ยเราก็อยู่ได้
อ่าอยู่ได้อยู่ได้โดยเฉพาะถ้าเรามี
อืม
แอร์ Hisense
Hisense ตัวนี้
ตัวนี้ แปดพัน บี ที ยู
อือฮึ
ราคาเนี่ยถ้าใส่โค้ดเนี่ยแตะเลขสี่เลย
เออ
แตะเลขสี่ได้เลย
จริงๆถูกมากคุ้มมากแล้วมัน
นะ
service on-site ด้วย
อ่า
ของ Hisense เขา
มีรีโมทอย่างดีเลย
อืม
เหมือนอยู่บ้าน
อืม
สบายๆมันมี display เป็น แอล อี ดี ตรงนี้เนาะก็คือมันจะมีปรับพัดลมแรงแล้วก็เบานะมีบวกลบอุณหภูมิตรงนี้ได้ อ่านี่ตั้งไว้สิบหกอย่างเงี้ยถ้าเราเพิ่มมันก็เป็นสิบเจ็ด สิบแปดอะไรไปแล้วก็จิ้มตรงนี้หรือว่าที่รีโมทก็ได้แล้วก็จะมีโหมด cool dry แล้วก็แฟนก็คือเป็นโหมดทำความเย็นอ่าโหมดแห้งสำหรับเวลาชื้นๆเนี่ยเขาก็จะดึงความชื้นในเต็นท์เนี่ย
อืม
ไปเป็นหยดน้ำให้ก็ทำให้มันหายใจง่ายขึ้นเนาะ
อืม
เวลาที่ชื้นมากๆแล้วก็แฟน เออแฟนก็คือเป็นโหมดพัดลมถ้าบางทีมันอากาศหนาวเราไม่ได้อยากจะเปิดอย่างเงี้ยเราก็เปิดเป็นพัดลมได้ก็ทำงานในพัดลมอย่างเดียว
อืม
โอเค แล้วก็สวิงอันนี้แมนนวลนิดนึง อัตโนมือ อ่า ซ้ายขวาอยู่ตรงนี้ บนล่างอยู่ตรงนี้
อืม
อ่า
แต่จริงๆแล้วถ้าไม่ได้สวิงมันอยู่เฉยๆมันก็เย็นอยู่แล้ว
มันก็เย็นทั่วเต็นท์แหละ
เออ มันเย็นเย็นทั่วเต็นท์เพราะ แปดพัน บี ที ยู มันได้ประมาณ เก้าถึงสิบสอง ตารางเมตร
อืม
เออ แต่ว่าจริงๆแล้วเซตของ Hisense ตัวเนี้ยมันเป็นท่อเดียว
ใช่
มันจะมีเราต่อเองเป็น ดี ไอ วาย ทำสองท่อ เดี๋ยวจะทำคลิปแยกต่างหากอีกทีให้ดูแล้วกัน
อ่า คลิปแยกต่างหากให้ คอมเมนต์มาถ้าใครอยากเห็นวิธีการวิธีการ
อืม
ดี ไอ วาย สองท่อ
อืม
เออ
ได้
เดี๋ยวคอมเมนต์มา เดี๋ยวเราทำให้ดู
ได้ครับ
เออแต่ถ้าไม่มีใครคอมเมนต์มาเราก็ทำให้ดูอยู่ดีใช่
ก็ทำทำอยู่ดี
เราทำอยู่ดี
เออ เราทำอยู่ดี
เออ เพราะเราอยากจะ
เออ
ให้เพื่อนๆเห็นว่าเออข้อดีข้อเสียเป็นยังไง
โอเค
โอเค ตอนนี้เราเก็บของเสร็จหมดแล้วขึ้นรถแล้วแล้วก็มาแวะกินชากินกาแฟกันนะครับก่อนที่จะจบคลิปกันเนี่ยก็เดี๋ยวเรามาสรุปกันสักนิดละกันว่าการมาแคมป์หน้าร้อนเนี่ยมันทำได้ไหม
อืม
แล้วก็ต้องดูเรื่องอะไรบ้างเป็นพิเศษเนาะ
จริงๆแคมป์หน้าร้อนเนี่ยมันสามารถแคมป์ได้ไหมแคมป์ได้แต่อาจจะต้องหาลานที่เป็นแบบมีไฟฟ้าที่ใช้ได้เนาะ
อืม อืม
ใช้กับแอร์เคลื่อนที่ของเราได้ เพราะว่าแคมป์หน้าร้อนอ่ะสำคัญเลยถ้ามันไม่มีแอร์ไม่มีพัดลมเนี่ยมันหมดสนุกเลยนะ
อืม อืม
มันต้องเตรียมอุปกรณ์พวกนี้หาลานที่เขารองรับตรงนี้ด้วย
อย่างน้อยๆก็พัดลมเนาะ
อืมอย่างน้อยพัดลม
อย่างน้อยๆเลยต้องต้องมีเลยพัดลม
อืม จริงๆก็แคมป์ก็มันได้ทุกหน้าอยู่แล้วอะ
ได้ทุกหน้า
เออไม่ไม่จำเป็นว่าจะต้องรอหน้าหนาวอย่างเดียว หน้าร้อนก็สามารถแคมป์ได้ครับ confirm เลยเพราะเพราะว่าเมื่อคืนนี้เราก็เปิดแอร์กันฉ่ำหนาวมาก
อืม อืม
บวกกับที่นอนสบายๆของ Bestway
อ่า
แหมหลับเต็มตื่นฟื้นไม่มี
<laughs> มีมีฟื้นฟื้น
<laughs> มีมีมีฟื้นอยู่
เออเมื่อคืนตั้งอยู่เท่าไหร่
จริงๆ ผมตั้งต่ำสุดเลย
สิบหก
สิบหกอืม
โอ้ช่ำช่ำ
ใช่แต่พอดึกๆมาเข้าห้องน้ำอาจจะเพิ่มไปหน่อยสักยี่สิบ
เย็นช่ำ มันหนาวเกิน
หนาวเกิน
ก็จริงๆแล้วเนี่ยเราก็เป็นคนที่ชอบแคมป์เนาะ
อืม
แล้วเรารู้สึกว่าเราอยากจะแชร์อะไรที่เราเรารู้สึก
อืม
ที่เราได้ไปเจอมาให้เพื่อนๆให้ทุกๆคนเนี่ยรู้สึกเหมือนเราเหมือนเหมือนได้ไปแคมป์กับเราเนาะบางคนอาจจะไม่มีเวลาว่างแบบเรา
อืม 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 เออ
อาจจะแบบปีนึงได้ไปครั้งหนึ่งสองครั้งเออก็มาดูคลิปเราได้แต่ว่าตอนนี้เราอยากจะรบกวนให้ช่วยกดไลค์กดแชร์กด
เออ ได้
subscribe ให้หน่อยกราบครับ <laughs> อยากจะได้อย่างน้อยๆเอ่อ
สักพัน
พันหนึ่ง
พัน subscribe หน่อยเออ
เออ เราตั้งใจทำคลิปกันมากๆเนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็ถ้าสมมุติว่าอยากรู้อะไรอยากเอ่อให้รีวิวอะไรนะครับก็ฝากคอมเมนต์เข้ามานะในใต้คอมเมนต์หน่อยอ่าเราถ้าอันไหนเราทำได้เดี๋ยวเราจะรีบทำให้
อืม ได้ ได้
นะครับ
ของเราก็ไม่ใช่มีแค่รายการแค่แคมป์ไหนดีเออ
อ่า
ของเราจะมีหลายรายการเดี๋ยวรอติดตามชมกัน
เออหลักๆก็ที่เห็นบ่อยๆก็เป็นแคมป์ไหนดีรีวิวนั่นแหละ
เออใช่
เออเราก็จะเอาของที่เราใช้เนี่ยอันไหนที่เราลองแล้วว่าดีเนี่ยเออเอามารีวิวให้ดูว่าข้อดีหรือข้อสังเกตเขาเป็นยังไงเหมาะกับทุกคนไหม
อืม
อ่าเหมาะกับใครไม่เหมาะกับใคร
อืม
อ่าเพื่อนๆเผื่อบางทีอยากจะซื้ออยู่จะได้ตัดสินใจง่ายขึ้น
อืม
อ่าเพราะว่าเราก็เจ็บกันมาเยอะ
อืม
เออเราก็เปลี่ยนเต็นท์เปลี่ยนอะไรเยอะเยอะเยอะครับ
หมดหลายแสนนะ <laughs> ไงก็วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณที่ดูจนจบนะครับขอบคุณครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ